ยกมือหนูใส่คำว่าจำเป็นและสำคัญอย่างยิ่งและเป็นอันดับแรกทุกโครงการเพราะว่าเสียงไหนโครงการไหนคะแนนสูงสุดให้มาจัดลำดับตามลำดับคะแนนเนาะค่ะเนาะ ที่นี่สิขอให้นับซอย อันพี่ล้านเอาฟังพุ่นไปเนาะค่ะเนาะฟังพุ่นนะคะ อันน้องผู้นี้เอาแถวหนาพี่ล้านขึ้นมาพี่เด้อน้องเด้อรวมหนึ่งในเต็นท์พี่ฟังพี่พร้อมนะคะ โครงการแรกก่อนนะคะโครงการแรกก่อนโครงการก่อสร้างถนนคสรด้านทิศตะวันตกวัดถึงสี่แยกมุมรั้ววัด นึกออกปะคะว่างไหนเส้นนุ่นเนาะค่ะเนาะหูจักสุคนเนาะ ใครคิดว่าโครงการนี้มีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งจนต้องทำเป็นโครงการแรกยกมือค่ะ
เดี๋ยวนะครับ เอาลอกน้ำก่อนเด้อลอกน้ำก่อนเด้อ เพราะว่า น้ำไหลไปนู่นสิเฉยๆเด้อไหลมาที่
เป็นแม่น
โครงการนี้0 คะแนนเนาะ โครงการนี้
อ๋อไหนมันจำเป็นก่อนนะครับเดือดร้อนก่อน
โครงการต่อไปนะคะโครงการก่อสร้างถนนคสล จากน้ำประปาหมู่ที่7ตลอดสายนะคะถึงถนนคสลหมู่7นึกออกว่าค่ะเส้นใด
คิดได้ว่า จัก ครับทางเส้นจากน้ำประปาของบ้านโนนสวัสดิ์เขาได้ซอยเดี๋ยวนี้มันเป็นทางลูกรังอยู่มันก็จะไปออกหลังบ้านยายเชยเชยซอยนั่นไปจอดกันหา ถนนคอตลอหน้าบ้านยายเชยนั่น อันนี้ละเส้นนี้ละ
ค่ะค่ะอ่านอีกอ่านซ้ำอีกครั้งเนาะค่ะเนาะโครงการก่อสร้างถนนคสลจากน้ำประปาหมู่7ตลอดสายถึงถนนคสลหมู่7ใครคิดว่าโครงการนี้มีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งจนต้องให้เป็นอันดับแรกค่ะยกมือมาค่ะ ยกเลยค่ะ ยกไว้แล้วค่ะยกไว้ให้เพิ่นนับ14โครงการต่อไปนะคะโครงการก่อสร้างถนนคสลจากสี่แยกบ้านอาจารย์สมบัติถึงโรงเรียนเส้นนี้นะคะ ที่เป็นลาดยางเก้าที่เป็นผิวดวงจันทร์ใครคิดว่าโครงการนี้มีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งต้องทำเป็นอันดับแรกยกมือค่ะ นับค่ะนับยกมือไปก่อนนะคะ ไม่เป็นไรยกแล้วก็ยกอีกก็ได้นะคะข้อสิทธิ์หนึ่งเสียสิทธิ์หนึ่งยกได้หลายเสียง
เอาน้ำก่อนนะเวลาไปดูดน้ำให้ไปดูดน้ำ
22 โครงการสุดท้ายนะคะโครงการขุดลอกใต้ฝายน้ำล้นเนี่ยค่ะฝายเข็มที่ท่านสมาชิก พี่แปรเสนอมานะคะตรงหนองบัวนอกเป็นคุณใครคิดว่าโครงการนี้มีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งจนต้องทำอันดับแรกยกมือค่ะ
อันนี้ทุกปีที่เองเอาสายน้ำไปดูดสูบน้ำเขาเรียก ภาษาอีสานเรียกกองน้ำกองน้ำเนี่ย เพราะว่าฝายหนองบัวนาคเนี่ยมันสูงกว่าฝายเซ ถ้าน้ำล้นบ่หลายมันก็มาออกมาทางเซเบิด
พี่นับไป อะไรค่ะ 24 บวก 3 5
อันนี้อันดับหนึ่ง
นี่ค่ะได้แล้วเด้อค่ะอันนี้เป็นเสียงจากมติเวทีประชาคมพี่น้องบ้านโน้นธาตุนะคะเนาะว่าโครงการไหนมีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งซึ่งมติที่ประชุมแห่งนี้เป็นคนสรุปและก็เลือกนะคะแล้วก็หลายคนอาจจะพอใจแหละบางคนอาจจะไม่พอใจหลายคนอาจจะพอใจแต่ก็ต้องยึดเสียงส่วนรวมนะคะว่ามติที่ประชุมเขาเอาอย่างนี้แล้วก็ต้องเอาตามนะคะซึ่งโครงการลำดับหนึ่งเดี๋ยวหนูสิเรียกให้ฟังนะคะ
ไปง่วงครับ จังหวัดเข้ามาหลอกให้เรา ไหนบางทีอีกสองเขาแผนไปจังหวัดเขามาทำให้กันแล้ว
ค่ะโครงการอันดับหนึ่งของปี 57 ก็คือขุดลอกฝายน้ำล้นนะคะหรือว่าฝายเข็มตรงหนองบัวนาคนะคะโครงการนี้จะเป็นโครงการที่1ปี 57 แล้วโครงการที่2ปี 57 ก็คือก่อสร้างถนนคสรจากสี่แยกบ้านอาจารย์สมบัตินะคะถึงโรงเรียนตรงทางดวงจันทร์ทิวานะคะแล้วก็ปี 58 ก็จะเป็นก่อสร้างถนนคสรจากน้ำประปาหมู่ 7 ตลอดสายถึงคสรหมู่ 7 แล้วปี 59 ก็จะเป็นโครงการก่อสร้างถนนคสรด้านทิศตะวันตกวัดถึงศาลาสี่แยกมุมรั้ววัดนะคะ ค่ะฝ่ายแผนก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะขณะเดียวกันวันนี้นะคะจากที่ท่านสมา